กินไปยี่สิบวัน
ยี่สิบวันนะ
แล้วไปเจาะเลือดไปเจาะเลือดแล้วของเสียมันลดลง
ครับ
เลือดเลือดความเป็นกรดก็ลดลง
ครับ
แล้วค่าค่า ค่าต่างๆมันดีขึ้นหมดเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ บางสวัสดีครับอาจารย์
พี่ทานไปเท่าไหร่ครับถึงบอกว่าค่าไตดีขึ้นของเสียลดลง ร่างกายดีขึ้น
ยี่ ตอนแรกกินไปยี่สิบวัน
ยี่สิบวันนะ
แล้วไปเจาะเลือดไปเจาะเลือดแล้วของเสียมันลดลง
ครับ
เลือดเลือดความเป็นกรดก็ลดลง
ครับ
แล้วค่าค่า ค่าต่างๆมันดีขึ้นหมดเลย กินกับเกลือดำนะครับกินกับพร้อมกับเกลือดำเลย
อืม อ๋อพี่พี่ทานเกลือดำไปด้วยเนาะ
ใช่ใช่แล้วผมไม่กินเนื้อสัตว์นะ เอานี้แทนโปรตีนแทนเนื้อสัตว์
อ่าครับ
มันก็โอเค
อืมครับ
แรกกังวลว่าของเสียจากโปรตีนพืชเนี่ย มันจะมีตอนนี้ตอนนี้แต่ปุ๊บ บนปรากฏมันมันจากสี่สิบเก้าใช่ไหม
ครับ
ค่าบีจากสี่สิบเก้าปุ๊บกินนี้ไปปุ๊บมันเหลือยี่สิบเก้า
อ่าค่าของเสียเนี่ยจากสี่สิบเก้าเหลือยี่สิบเก้าเลย
ใช่เดี๋ยวว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่นี่จะไปเจาะเลือดเดี๋ยวคงน่าจะเหลือให้มันเหลือแค่มาตรฐานละยี่สิบ แต่ร่างกายมันไม่บวมไม่อะไรเลยนะไม่บวมไม่มีอาการแต่หมอมันก็ตามหมอนะหมอก็ ให้ฟอกไตอย่างเดียว
คือตอนเนี้ย
ผมก็รู้เบื่อหมอ
ตอนนี้ของพี่คือระยะสุดท้ายแต่ยังไม่ได้ฟอกถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ก็คือจากตอนที่ยังไม่กินของของอาจารย์เนี่ย
ครับ
ค่าค่า จี เอฟ อาร์ มันเหลือสิบกินไปปุ๊บมันขึ้นมาเป็นสิบสอง
อืม
ขึ้นแค่แค่แค่ยี่สิบวันนะ
ครับ
วันนี้ถ้าเกิดว่ากินเดือนผมกินสั่งเซตสองมาแล้ว
ครับ
ก็มันมันดูร่างกายมันดีขึ้นนะมัน firm ขึ้นนะ
อืม โอเค
โอ้
ขอบคุณมากๆอันนี้เดี๋ยวถามอีกครั้งพี่ทานทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่วันได้รวมๆตั้งแต่ตอนแรกเลย
รวมกันตอนนี้เป็นเดือนหนึ่งครับสามเวลากินสามเวลา
อ่าครับ ก็
กินสามเวลา
ขอบคุณที่ที่มาช่วยแชร์นะครับคือสิ่งที่ผมพยายามย้ำเนี่ยคือเราจะบอกว่าคือหลายคนเขาไม่รู้ว่าอ่ามันมีตัวนี้มันมีตัวนี้คือหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยได้ในขณะเดียวกัน มันราคาถูกมากถ้าพี่เปรียบเทียบกับทั่วไปพี่พี่พี่ว่ามันถูก
ถูกครับ ทำทำอาหารให้เป็นยาครับทำอย่าทำยาเป็นอาหาร
อ่า
ทำอาหารให้เป็นยาแล้วจะดีกินตามอาจารย์สอนเนี่ยแหละโอเค
พี่คิดดูตอนนี้คนไตวายสิบสองล้านคนมันไม่ใช่น้อย
ใช่ มันเยอะครับเยอะมันผลมันมันผมว่ามาจากผลพวงของวัคซีนด้วยนะ
อืม
วัคซีนวัคซีนโควิดนี่สำคัญนะ ทั้งมะเร็งทั้งไตเพิ่มขึ้นเพียบ
อืม โอ้โหมัน
แต่หมอแต่แต่เขาไม่รับอ่ะเขาไม่รับความจริงแล้ว เพราะร่างกายผมจากดีๆมาเป็นไตผมก็งงไง
อืมครับ
นี่เราใช้เนี่ยอย่างเรียกธรรมชาติบำบัด กินอาหารน้ำมันก็ต้องเปลี่ยนผมเปลี่ยนน้ำมันเลยนะผมมาใช้ของที่อาจารย์แนะนำอ่ะ
ครับ
เออดี ไขมันไม่เกาะไม่เกาะผนังเลย
อืมครับครับ
ดีดีมากๆ
ครับ ก็ก็ส่งส่งบุญต่อนะพี่เอาแบบนี้แล้วกันแล้วเราก็ส่งส่งต่อกันไปนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็
ครับ
คือผมอะเหมือนที่บอกว่าผมมาเข้าใจเพราะว่าคนอ่ะ เขาหมดเงินมาเยอะแล้วเขาโดนหลอกมาเยอะด้วย
ใช่โดนหลอกเยอะโดนหลอกเยอะมาผมก็โดน
<laughs> นั่นแหละคือคือผมมาเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ย
มัน
ผมจึง
มันเอาแต่ขายอย่างเดียวอ่ะอาจารย์
อ่า ใช่ใช่ ผมก็
เอาแต่ขายเอาแต่ยอดอย่างเดียว
อ่าคือของผมผมไม่ได้คือเวลาผมเปิดศูนย์แต่ละที่เนี่ยคนที่เปิดเข้ามาเนี่ย คือโอเคแหละคนทำธุรกิจก็ต้องการผลกำไรนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคือคือมันต้องนึกถึงอ่าคุณธรรมจริยธรรมด้วย มันถึงจะยั่งยืนนะครับขอบขอบคุณพี่มากขอบคุณพี่มากนะครับที่
ใช่ ครับผม
ช่วยแชร์อีกหนึ่งเสียง
ครับครับ
ครับ